สวัสดีครับพี่น้องอสม พี่น้องอสส ทั่วฟ้าเมืองไทย วันนี้มาติดตามข่าวสารเรื่องราวที่ดีของอสม อสส นะครับ เกี่ยวเรื่องของการใช้งานแอปพลิเคชันพ้นภัย สมศักดิ์เปิดโครงการนำร่อง ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางที่ประสบภัยน้ำท่วมผ่านแอปพลิเคชันพ้นภัย 29 มิถุนายน 2568 ที่จังหวัดสุโขทัย นายสมศักดิ์ เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านเป็นประธานเปิดและอบรม การใช้งานแอปพลิเคชันพ้นภัย โครงการชุดธารน้ำใจสำหรับกลุ่มเปราะบางที่ประสบภัยพิบัติ โดยมีนายนพฤทธิ์ สิริโกศล ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย นายแพทย์พิชิต สิริวัล รองผู้อำนวยการสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย ตลอดจนอสม และผู้เข้ารับการอบรม นายสมศักดิ์ท่านกล่าวว่าเมื่อเกิดสถานการณ์ภัยพิบัติขึ้น ผู้ประสบภัยย่อมได้รับผลกระทบทั้งด้านร่างกายและจิตใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนกลุ่มเปราะบาง ที่ไม่สามารถดูแลช่วยเหลือตัวเองได้ ซึ่งต้องการความช่วยเหลือที่แตกต่างจากผู้ประสบภัยทั่วไป การเป็นประธานเปิดโครงการชุดธารน้ำใจสำหรับกลุ่มเปราะบางที่ประสบภัยจังหวัดสุโขทัยในวันนี้ โครงการนี้เกิดจากการบูรณาการความร่วมมือ ระหว่างกระทรวงมหาดไทยกับหน่วยงานภาครัฐ ได้แก่กระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงมหาดไทย ซึ่งรวมถึงหน่วยงานภาคเอกชนนำร่องกลุ่มเปราะบางที่ประสบภัยพิบัติเป็นพื้นที่พิเศษนะครับ 4 จังหวัดนะ ซึ่งได้แก่จังหวัดสุโขทัย อุบลราชธานี พระนครศรีอยุธยา และสงขลา ซึ่งจะขยายผลไปยังจังหวัดอื่นของประเทศไทยตามลำดับต่อไปนะ ขอให้พี่น้องอสม และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข รวบรวมข้อมูลพิกัดกลุ่มเปราะบางผ่านแอปพลิเคชันพ้นภัยนะ อย่าเพิ่งลบแอปพ้นภัยออกจากเครื่องมือถือของเรานะครับ เพื่อจะลงข้อมูลให้ครบถ้วนและเป็นปัจจุบันอยู่เสมอ เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางอย่างรวดเร็ว ตรงความต้องการเป็นพิเศษ เป็นรายบุคคลอย่างใกล้ชิด ตลอดจนสามารถควบคุมโรคระบาดที่อาจเกิดขึ้นในสถานการณ์ภัยพิบัติให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ขอบคุณทุกฝ่าย โดยเฉพาะพี่น้องอสม ที่เป็นกำลังสำคัญในการดำเนินการโครงการนี้ และขอให้พวกเราช่วยกันยกระดับการดูแลพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง นายสมศักดิ์กล่าว ทั้งนี้สำหรับแอปพลิเคชันพ้นภัยเป็นแอปพลิเคชันที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อแจ้งภัยพิบัติและร้องขอความช่วยเหลือ รวมทั้งให้ทุกหน่วยงานสามารถเห็นภาพรวมของการร้องขอ และให้ความช่วยเหลือได้พร้อมกัน เพื่อลดความซ้ำซ้อน และลดความคลาดเคลื่อน ขาดความชัดเจนของข้อมูล ความล่าช้าในการขนส่งทรัพยากรนะครับ รวมถึงการส่งต่อข้อมูลผู้ประสบภัย เป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีที่เข้ามาเสริมการทำงาน มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้เจ้าหน้าที่หรืออสม สามารถค้นหากลุ่มเปราะบาง ผู้ป่วยติดเตียงในชุมชนเพื่อปักหมุด ว่าบ้านผู้ป่วยกลุ่มเปราะบางอยู่จุดไหนที่ใดบ้าง ซึ่งถือว่าเป็นการเพิ่มความสะดวกในการทำงานให้กับเจ้าหน้าที่ และที่สำคัญสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีเพื่อเชื่อมข้อมูลร่วมกับ อปต. หรือหน่วยงานภาครัฐได้มากขึ้น สามารถตรวจสอบการมอบสิ่งของเครื่องใช้จากสภากาชาดไทยให้กับผู้ป่วยติดเตียงกลุ่มเปราะบางไม่ตกหล่น เพราะ อสม. มีทุกหมู่บ้านทุกชุมชน สามารถค้นหาและส่งข้อมูลอันเป็นจริงได้ สามารถช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางได้อย่างทั่วถึงมากขึ้นนะครับ นี่คือประโยชน์ของแอปพลิเคชันพ้นภัยนะครับ พี่น้อง อสม. มีติดเครื่องไว้นะ ไว้รายงานกลุ่มเปราะบางเพื่อจะให้หน่วยงานภาครัฐเข้าช่วยเหลือได้ทันท่วงที ข่าวสารนี้เป็นประโยชน์นะ อสม. สามารถจะแชร์ต่อกันได้ ขอบคุณนะครับที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ